ล้าน 69
สวัสดีทูผู้ชั่นนะครับ อะไรวะ
เฮ้ยสวัสดีฮะ
สวัสดีฮัฟเฟิล
สวัสดีครับฟี่ เฮ้ยอะไรอะ หูตกนะพี่หูตก
หูตกอ่ะดิ
พี่หูตกอะ ตอนนี้ผมเป็นมาในธีมหมีเน
เป็นหมีเนยเฉย
ย หมีเนยมาแวบหาแป๊บนึง
ก่อนไปทำงานต่อ
ถูกก่อนจะไปทำงาน
เฮึบเฮึบเฮึบ
<coughs>
จัดทรงก่อนได้ยัง
ได้เลย
ได้เลย
เจ้าป่ะพี่คอนเทนต์เนี้ย
เอาไปละทำมาละ
เอาได้นี่มีไม้อยู่
ผมได้
แบบ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีฮะ วันนี้วันอะไรอะพี่
วันนี้วันอังคารจันทร์
บอกอ่ะอังคารจัน
อังคารจันทร์อังคารจันทร์
โอเค อังคารจันโอเค
วันอะไรยังไม่รู้เลยจันทร์หรืออังคารวะอังคาร
จริง <coughs> รู้จักแค่วันเดียววันพฤหัส
อ๋อถูกวันพฤหัสบดี
ถูกรู้จักแค่วันเดียวเลย ก็ไม่รู้
เอ้าเขาบอกว่าเอ้ยรู้ยังเนี่ยเพลงแรงดึงดูดเราอะ
จะนุ่งเราชั่วโมง
หนึ่งแรงดึงดูด1 ล้านแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
ร้านแล้วเหรอ
ล้านแล้ววันนี้เขาเล่นแท็กกันนะเนี่ยคุณ
จริงเหรอ
ผมเขาไปเล่นแท็กมาแล้ว1 อัน
ขอบคุณพี่ที่ขับรถมาบอกผมถึงที่นี่
นะครับ ใช่
อะไร
เขาจะมาขอจอยด้วย
อย่า
โอ้ยมือสั่นเชียว
ไม่ได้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 
ใช่ครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้ 1M แล้วนะครับก็นี่ไงเราก็เลยมีอันนี้มาให้
นี่มีเนย
มีหมีเนยกับมี นินจาหมา
นินจาหมา <coughs> นินจาหมาด้วย
มีนินจาหมาด้วยกำลังดูซีรีส์อยู่เลยเฮ้ยมีคนดูแอบดูเหรอ
เฮ้ยไป แอบดูตอนไหนมา
ฟังก่อนนอนทุกวันอ๋อเพลงฟังก่อนนอนทุกวัน เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วนะทำดีๆนะ
เขาอยากมาด้วยไง
เรียบร้อย มีเนย มาตีมีเนยครับทุกคน
อันนี้นะทำไมเขาถามเงินที่ไหนไหนเงินวะนี่หรือกูเป็นเงินวะ
ฮะ
เขาถามกูเป็นเงินเหรอ
หรือผมเป็นพี่เงิน
กล้าดียังไงบอกว่าผมเป็นเงิน
<laughs> พี่มีเป็ดอ่ะ
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะแต่ว่าพอเป็นเงินเนี่ยแหละโกรธสุดละ โอ้
โอ้ยเป็นพี่เงินนี่เครียดเลยนะ
ย จริง โอ้
นานยังเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาฮอฟแล้วก็กล้าไปละฮอฟ
ใช่มาแป๊บนึง
ใช่
ให้หายคิดถึง
เขาบอกว่าอ๋อ เอาไป มังกรเป็นทำเสียงเสบเหรอ
มังกรต้อง save เสียงนิดนึง
เอ
เดี๋ยวต้องไปอัดเพลงนะฮะ
อมีอัดเพลงด้วยวะ
save พี่เงิน อย่าไป save นะ
มาถึงเซพี่เงินบอกทำไมกูโดนวะ
นั่งจามชิวชิวอยู่บ้าน
ขนาดไม่โดนขนาดไม่อยู่อยู่ดีก็โดน
<laughs> ถ้าอยู่ในขนาดไหน
นั่นน่ะดิแม่งแล้วเมื่อวานกูไปแซวเขาตอนเขาไลฟ์กันอ่ะตอนเขาลีฟกันอ่ะ
อันลีฟกัน
ตอนเขาลีฟกันเข้าไปแซวมึงจะเก๊กทำไมวะเงินมันนั่งอยู่ท่าเนี้ย
ลีฟกับโอ๊ต <laughs> เบ่งกล้ามไง
แล้วนั่งเบ่งกล้ามแล้วก็
นี่
ใช่โอ้ใช่
<laughs> แล้วเมื่อวานเขาไปอยู่ด้วยกันได้ไงพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
งงนะ
งงเหมือนกันแล้วบีเวอร์ก็อยู่ด้วยถ้าทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลย
เออ
ทำไมไม่มีเราอ่ะ
ทำไมไม่เรียกเราด้วย
ทำไมไม่มีเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาหรือเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเรา
เฮ้ยแอบไปเนี่ยเฮ้ยกาแล็กซี่ขอบคุณครับ
โอ้
โห กลับมาที่เดิมครับ
โอเค
กลับมาอยู่บนโลกกัน
เมาส์ตอรอหน่อยตอรอคืออะไรต้นหลิว
นึกว่าตำรวจ
ตอรอคืออะไรวะ
ตอนรอมานึกว่าตำรวจ
บอกให้เมาส์ตำรวจหน่อย งงเลย
อ๋อตลอเงียบอ่ะน่ารักอ่ะ
จริงไม่รู้จะเมาส์อะไรเลยตอรออ่ะ
มันแบบ feel เงียบแล้วน่ารักอ่ะ
เดินมาหน้ารักก็ชอบเล่นมุกแป๊กๆแล้วเดินออกไปอ่ะ
หลังๆหลังๆมาเล่นมุก
แต่เล่นแบบเล่นมุกแป๊กๆแบบไม่เข้าใจนะได้ไหมสมมติว่า yellow แต่เสือมาสีเหลือง yellow แล้วก็เดินไป
แค่นี้เลยเอาแค่นี้เลยเพราะว่าเตรียมมาแค่นี้ไงไม่ได้เตรียมเยอะกว่านั้น
แล้วก็เดินไป จริง แล้วก็ไปแล้ว
ประมาณนั้น เป็นแบบไต้ฝุ่นที่พยายามเป็นนอตอ่ะถ้าทุกคนจะนึกถึงภาพของต้นหลิว
ใช่ อยู่ดีก็มาแล้วก็หายไปเลย เมาบาร์ได้ฟังหน่อย
โอ้โหเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ จะให้เมาส์มันก็
เอาเลยไหมล่ะ
กระไรอยู่ฮิฮิ เฮ้ยห้องอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เป็น talkie to work
นี่มา twerk ก่อนเลยนะฮะ ท่านผู้ชม
รอวันพฤหัสไม่ไหวแล้วสรุปวันนี้วันอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยอ่ะ วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันอะไร ช่างมาเถอะ ให้ทุกคนพิมพ์บอกเดี๋ยวอังคาร
อ๋อวันอังคารวันอังคารสจันไง
อังคารจันทร์
อัง สจันอังสจันวันพุธค่ะเอาสรุปวันอะไรวะ
เอ้า ชิบหายละทีนี้ ไปกันใหญ่ละ
ลืมวันลืมคืน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแหวก
คืออะไรอ่ะ
มาเกิดแล้วไง
อ๋อแหวกมาเกิดแล้วเหรอ
มาเกิดแล้วแหวกมาเกิดเฮ้ยเอาจับจับ
แล้วหมา twerk ว่ะ
จับปุ๊บปุ๊บเข้าห้อง
ในวันอังคาร
ธนาคารนะฮะ
นะครับ ก็ อะไรดีอะอะไรต่อดีอะ
นี่ไงขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณอย่างเดียว
ขอบคุณครับ แต่เราไม่ฮี่ห้าเนี่ยเราเป็นขอบคุณครับ
ทุกครั้งที่ส่งมาเราจะขอบคุณนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณคอเคสอ่ะ
จริง200 ดอกนี่คือขอบคุณครับขอบคุณครับแบบเป็น
เนี่ยเป็นบอดี้สแลมเหรอ
บริสแลมบริสแลมบริสแลม
บอดี้สแลม
เฮ้ยเอ้ยกาแล็กซี่
เฮ้ย ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ
เพลินๆนะฮะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยประวาน
ปลาวาฬเฮ้ยแหวกอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ยแหวก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาแค่นี้
ประวานว่ายผ่านอยู่ดีประวานว่ายผ่านงงเลย นะครับก็
มีอะไรที่ ปลาวาฬนี่ มันเป็นขอดูได้ไหม
เฮ้ยแมงกะพรุน
เฮ้ยกระพุน มันก็พูด ผมล็อกเหมือนลอดช่องเลยเมื่อกี้ สงสัยผมหิว
เออจริงแต่
อันนี้มันส่งของขวัญให้ตัวเองได้ป่ะพี่ ผมอยากรู้ไงว่ามัน
<laughs> มึงจะส่งของขวัญ
สามารถหรือเปล่าไง
มึงจะส่งของขวัญให้ตัวเองทำไมวะ
อยากรู้ไงว่าแบบเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงจะแบบเสียตังค์ให้ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เบิกออก
อยู่ดีอยากส่งของขวัญให้ตัวเอง
อยากรู้ <laughs> เป็น
กูเลยเชื่อเขาบอกให้เมาส์การ์ด
feel อยากรู้อยากเห็น กาดเหรอ
เมาส์การ์ดนี่มาเก๊าปะ
เอ้ยไม่ใช่เป็นมาเก๊าพี่
ออกไปมาเก๊าแต่ตอนนั้นไปมาเก๊าก็ดีเหมือนกันนะ
ไป เอ้ยไปดีมากไปมาเก๊า
เห็นเขาว่ามีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลย
แต่มา ใช่มาเก๊านี่ปวดนิดนึงพี่แบบตามข้อตามอ๋อ
เฮ้ยนั่นเป็นเกา ไม่แต่ตอนเป็นเกาอ่ะคือพ่อกูเป็นเกาไงวันนั้นตอนนั้นพ่อกูเป็นเกาแล้วพ่อก็บอกว่าต้องกินยา
อ่า อ่า
กินมานานมากแล้วแต่เกานี่รู้ป่ะแบบว่า เกานี่
<laughs> รออยู่นะ <laughs> ปู
จะเล่นแต่ว่าไม่กล้าเล่น
เออทำไมก็เขินนะ
กลัวเขิน
เอ้ยผมว่าทุกคนรู้ว่ามุกอะไร
เกานี่
<laughs> นี่ไงนี่ไงมากันเต็ม
เกานี่
แหมทำเป็นรู้ทันนะทำเป็นรู้ทัน
ไม่กล้า
<laughs> เริ่มแปลกทุกคนบอกเริ่มแปลก <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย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 หง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหง
เฮ้ยหงเฮา
เฮ้ยเรื่องหงหงเซ็ง
คืออะไรวะหงหงเซ็ง
<laughs> รั่วจ้ะ
หงเซ็งคืออะไรวะ
ไม่รู้
อยู่ดีก็หงหงเซ็ง
เมโลดี้ต้องได้ก่อน เนื้อไม่ต้อง
กวนเนื้อเมโลดี้ก็ไม่ถูก หงเซ็ง จะรั่วมาถึงมารั่วเลยรั่วรับไปต้นปี
เอาแล้วเอาแล้วชื่อดอมชื่อดอม
หงเซ็งเหรอ
หงเซ็ง
ชื่อดอมหงเซ็ง
หงเซ็งอะชื่อดอม <laughs> ไม่ได้นะ
ชื่อดอมหงเซ็ง
อย่าให้อยู่ด้วยกัน
หงเฮา
เนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วก็อย่าให้อยู่ด้วยกัน
แล้วพออยากด้วยกันก็อยู่ด้วยกัน
จริงถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็อย่าเดินอยู่ด้วยกันอ่ะ
หิวเหรอ
<laughs> เริ่มละเริ่มมาละเฮ้ยเหมียวเหงาเลยทีเนี้ย
มาเวหิวซะแล้ว เมียวเหงาตอนนั้นเลี้ยวซ้าย
แล้วมันฮะ เลี้ยวซ้ายไปไหนอะ ฝนตกกันเนี่ยพี่เล่นมุกเลี้ยวซ้ายฝนตกกันเนี่ยไม่ในนี้
อ๋อ นึกว่าฝนตกจริง
มันตกจนจบแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เอ้ยโอ้โหมอบใจ
มีฝนตกเฉยหันไปตกเหรอวะ
ไม่ตกพี่ตอนนี้ แต่ช่วงนี้ท้องฟ้าเป็นสีม่วงนะพี่ผมโคตรชอบเลย
จริง ท้องฟ้าเมา
มันแบบสีม่วงอะพี่ดูดิ
ท้องฟ้าเมาอะไร
นี่มันม่วงแบบ ตอนที่ผมอยู่ในป่าแบบท้องฟ้าสีม่วงเลยพี่
โอ้ย จริงเหรอ
ม่วงม่วงกว่านี้
ม่วงกว่านี้เหรอ
จริงอันนี้ยังม่วงน้อยกว่า
ไม่ได้เป็นที่ฟ้าไม่ได้เป็นที่เมืองที่เห็นท้องฟ้าสีม่วงเนี่ย
เอาเหรอ เริ่มบอดสีละ
เริ่มบอดแล้วเริ่มบอดแล้ว
เริ่มบอดสีละ
เออ เอ้ย
ไหนอ่ะคอมเมนต์บ้างเราเมาส์กันเยอะเกินเล่าบรรยากาศอ้าวไปแล้ว
ไม่ทันอ่ะอ่านไม่ทันจริงๆปวดแก้ม
ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
รู้สึกกับ หมีเนย
คิดว่า บ้าตกชอบอ่ะ
มาตกเช้า ชื่อดำคู่มายัง
อะไร
อยากได้แบบดีๆอยากได้แบบปันๆอยากได้แบบเรา
อยากได้แบบไหนอ่ะ เดี๋ยวไปคิดมาให้ เพราะมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะพี่
อืม ควรจะฮะ
ควรจะมี
อันนี้มันตัวใหม่ปะเนี่ยไม่เคยเห็น
เออทำไมมันไม่เคยแหวกว่ายมาเลยอ่ะ
จริงเพิ่งเคยเห็นแหวกว่าย
เพิ่งมาแหวก ฝนตกผมก็เพิ่งเคยเห็นเมื่อกี้
ฝนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มีกล้องส่องดาว
อ๋อเขาบอกเกาอะไรอยากได้มุกเกาอีกรอบ
แน่ๆหมดแล้วหมด
ชอบเฉย
หมดโปร อะไรอ่ะ
อ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทันอ่ะ ดูเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
มีเหรอมีเหรอ
นี่
มีอันไหมมีอันไหม
มีพี่มีเฮ้ยอะไร ตายตรงนี้เลยเหรอ
ไปไปไป
นี่เขามี เฮ้ยมาแล้วพี่ เป็นครั้งแรกที่เอามาเล่นจริง
ได้เล่นแล้วเว้ย
ๆเออแล้วเว้ย อะไร โอ้ยปูนี่เดี๋ยว ต้องโดนเอาไปทำอาหารซะหน่อย
lobster
lobster lobster พี่เอาฉลามไปกิน
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฉลาม
ปูมันกัดแรงมากเลย
อ๋อแปรงมันกัดรู
เออใช่
ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้ย
กัดหู
โดนกัดหูอ่ะโอ้ยกัดผม
นี่หวีผมพี่
อ๋อนี่เป็นหวีผมซะแล้วอันนี้อยากหวีอันนี้
อันนั้นสากกว่า
อันนี้
เออเริ่มละเริ่มละ
กลายเป็นโกโจละ
เริ่มละเริ่มละเฮ้ยปูไต่ปูไต่
เฮ้ยไปตู
มาไต่ได้ไง
ปูไต่ไปตูเฉยเลย
กล้ามาไต่นะ
มันเป็นไปได้
เป็นไปได้นะวันนี้ไม่มีอะไรฮะมาขอบคุณ
ใช่
1 ล้าน
1 ล้าน subscribe อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
1 ล้าน
แรงดึงดูด
แรงดึงดูด
นะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาลองให้ฟังหนึ่งท่อนนะครับ1 2 3ก็ไม่รู้ไม่แค่ไม่เห็นไปวันนี้เธอจะไปเหลือเกิน
นี่ไง คนดูบอกกูมาดูอะไรกันอยู่
ภาพที่สร้างไว้นั้น
จริงหมดละหมดละ
อ๋อไม่เคยสร้างอยู่แล้วภาพ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เราจะเริ่มสร้างตั้งแต่วันไหนดี
เราพยายามสร้างมานานแล้วมึง
เราพยายามสร้างเราจะเอาแบบไหนพี่
เขาบอกว่าอะไรไหมรั่วสัตว์
จริงปะเนี่ย เราลองวาง direction เราใหม่ไหมพี่
ลองดูไหม
ผมว่าเราต้องบอกเขาออกสื่อ แล้วก็เขาจะได้รู้ว่าเราจะทำตัวยังไงพี่ว่าไงดี
ถูก direction เราอ่ะเราจะเป็นคนที่ จริงจังมากขึ้น แบบ
ไม่จริงจังตั้งแต่มีแฮร์แล้ว
เราเป็นคนจริงจังมากขึ้น
มีอีกปะผมอยากติดด้วย
มีอันหนึ่งปะที่มันเห็นมีอันหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหลายอันเลยอุ้ยหลายอันเลย
ผมเอง
เป็นคนที่จริงจัง เรา เฮ้ยหนีบกับอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวกูเป็นจันเจ้าให้
นี่ถ้าผมเป็น เป่าวุ้นจิ้นพี่
เป่า
ท่านเปาท่านเปา
เป่าวุ้นจิ้นเฉย
ท่านเปาพี่
เออเราจริงจังไม่จริงเจ้า โอ๊ยโอ๊ยไปไหนนะแข็งนะ
อยากเป็นท่านเปามึงนะ มันขึ้น พี่ว่าเราจะเป็นท่านเปาเสร็จกี่โมง เอ๊ะอันนั้นไม่ต้องพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านเป่าไหมล่ะ เออ
ต้องปากมันหนีบข้างล่างก่อน
ทำได้ไงอ่ะ
เอาปากหนีบ
แล้วเดี๋ยวกูเขาจะแคปกูไปเป็นแพะอีก
พี่ถ้าเราคิ้วยาวอ่ะ
คิ้วยาวก็ขาวยิ้วไง
เป็นอย่างนั้นนะ
เออเอาข้างข้างข้าง แปะเองได้ไหมกลัวเจ็บ
ได้
คิ้วยาวก็ขาวยิ้ว คิ้ว ช่วยด้วยทุกคนบาสหลุดไปแล้ว คิ้วยาวก็ขาวยิ้วนี่ดิ
โอ้ย
เหลือจะเชื่อ
แบบออกไปไหนก็ต้องเงี้ย ปกติจัดผม
นี่ จัดคิ้วเฉย โอ้ย
พี่เอาออกไม่ได้ ได้ละ
เก็บไว้ก่อนนะอันเนี้ย เชี่ยนี่เป็นแชงเหรอแชงแชงใช่แชงป่ะเขาเรียกว่าแชงป่ะ
อะไรคือแชงแบบ
วันพีซอะ
โอ้ไม่เคยดู
ไม่เคยดูเหมือนกันโอ้โอ้โอ้ย
อย่าไปหาเล่นกันนะทุกคนไม่ดีนะฮะ
อย่าพายหาเล่น
อย่าไปหาเล่นกันไม่ดีเลยนะ
แต่ตอนเนี้ยมึงจะต้องออกละ
ไปแล้วเหรอ
มึงใกล้จะต้องออกละ
อ่ะ45แล้วกัน
โอเคโอเคให้อีก4 นาที
เราสรุป ผลงาน
สรุปผลงานก่อน
แรงดึงเดช
ตั้งแต่พูดมานี้ไม่มีสาระเลย
จริง
นะแรงดึงเดชนะครับผมถึง1 ล้านวิวแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ทำให้แรงดึงเดชมันถึง1 ล้านวิวแล้วนะครับ
เย้
ก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงแรกของแม็ก
เป็นเพลงแรกของ
เป็นเพลงแรกของแม็กเลยที่แบบเต็มตัวนะครับเคยจริงๆเคยมีไปแรปมากับเพื่อนแต่ก็แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเพลงแบบที่แบบร้อง เกินครึ่งนะร้องถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็
แต่จะบอกเหมือนกันนะว่านี่ก็คือเพลงคู่เพลงแรกของผม
เฮ้ยโอ้ดิคุณไม่เคยมีเพลง
ไม่เคยมีเลย
จริงเหรอ
เพลงแรกของผม
เฮ้ยเพลงคู่เพลงแรกนะครับกับเพลงแรกของแม็กนะครับก็
สุดยอด
1 แรนแล้วนะครับผมก็
1 แรนขอบคุณนะฮะ
1 แรนแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยครับแดงดึงเดสนะ
แรงดึงเดชนะฮะขอบคุณนะฮะ
ครับก็ ขอ1โชว์อะไรนะ1โชว์พิเศษ
นี่ไม่โชว์ตรงไหน
ตะกี้ยังไม่เหนื่อยกันอีกเหรอ <laughs> ตรงนี้เหนื่อยมากนะ
ถ้าเป็นคาเฟ่เมื่อกี้ได้ติปแล้วนะ ทำเป็นเล่น
จริง
แล้วบอกไม่โชว์
เออนี่โชว์หมดแล้วนะเนี่ย
จริงหมดไส้หมดเปลือกแล้วหมดมุกก็เนี่ยเดี๋ยวไปหามาใหม่ก่อน
เออ
เดี๋ยวไม่หาเล่นทิ้งขว้างไม่ได้
ชื่อ จริงเออจะให้มันเล่นตลกตลกอะไรไม่ชอบ
จริงเราต้องวาง direction ละ
ใช่ไม่มีแล้วนะตลกตลก
เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันว่า direction ประมาณไหนเอาตึง
อืม เอาตึงนะ
งานภาพงานแบรนด์เท่านั้น
แบบเก๊กอย่างเดียว
เก๊ก
ไม่มีทางเห็นฟันได้
เวลามาไลฟ์นี่เซ็ตผมก่อน <coughs> แล้วก็อาบน้ำเซ็ตผมแต่งหน้า
เอาหนังเสร็จผม อืม
เราจะไม่มีการหน้าสดอีกเด็ดขาด ครั้งนี้บอกให้ทุกคนรู้ว่าเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะหน้าสดแล้วมาอยู่หน้ากล้องนะครับ
ถูก
นะ
<laughs> ไปเรื่อยจะเป็นไง
<laughs> โอเค คิดว่าน่าจะ happy นะฮะไม่ได้เห็นหน้ากันหลายวันอยู่
ใช่ ไม่ได้เจอมาเนิ่นนาน
ถูกไปจีนเป็นไงบ้างพี่
เป็นจริงเหรอก็สนุกเลยนะตื่นเต้นมากเลย
สนุก หนาวไหมพี่รอบนี้ เย็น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 เป็น
ก็ สบายชอบ 14อะไรเงี้ยต่ำสุดประมาณ9อะไรแบบเนี้ยเออเย็นๆชอบแบบใส่ชุดตัวสองตัวโอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ย
feel เย็นเย็น มันก็เย็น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 
สนุกมากเลยแล้วก็แบบ รู้สึกว่าเมืองเขาไปไกลมากแบบ
มันไกลดิพี่ไปตั้งหลายชั่วโมง
เออจริงขับไปตั้ง4 ชั่วโมง
ขับเครื่องบินด้วยนะ <laughs> ขับรถนี่แม่แบบ4 เดือนอะ
<laughs> ใช่คือหมายถึงว่า <laughs> เมืองมัน
ไปกะ
ใช่เมืองมันไกลเจริญเจริญมากแต่ว่าจริงๆอยากแบบว่าถ้าเกิดได้ไปแบบจริงๆอยากไปเซี่ยงไฮ้
เจริญเจริญ เจริญ เอาเซี่ยงไฮ
เซี่ยง้ไฮ้อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงเซี่ยงไฮ้นี่ใหญ่สุดปะหรือปักกิ่ง
เซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองหลวงปะ
เมืองหลวงปะไม่รู้เหมือนกันเมือง
ใช่ไหม ไม่
น่าไม่รู้เหมือนกันนะ
สองอันเนี้ยแหละตัวตึงเลย
อืมเป็นตัวตึงเลย
ตัวตึงแต่ว่าผมเคยไปเซี่ยงไฮ้แล้วคนเยอะมาก
ใช่จริง อ่า อ่านี่เขาบอกปักกิ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็เอออยากไปเซี่ยงไฮ้อยากไปเฉิงตูเฉิงตูนี่เป็นภูเขาหิมะ
อ่า
เหมือนแบบภูเหมือน
เฉิงตูเคยไปอยู่แต่ว่า
จริงเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยตอนนั้นง่วงอะ
<laughs> ไปนอนไปง่วงอะ
แล้วช่วงนั้นทำงานหลายวันแล้วก็แบบพอไปถึงก็
อ่า
โอ้หลับก่อนเลยแล้วเราถึงสนามบินตอนตี 3ไง
อืม
แล้วเขาก็ให้ไปพักก่อนแล้วบอกว่าจะพาไปดูหมีแพนด้า
เออได้ดูเพลงมันได้ปะไม่ได้ดูอ่ะ
หลับอย่างเดียวดูในฝันอย่างเดียว
แม่งเอ้ยเจอแต่หมาแพนดี้
ถูกส่องกระจกปุ๊บเจออยู่ในห้องก็เลยไม่ออกไปไหนละ
เออเอ้ย แหว อดดู เออ
<coughs> น่ะ แต่ว่าอยากไปหลายๆเมืองนะฮะตอนนี้น่าจะแบบเจริญขึ้นอีกเยอะมากๆเพราะว่าผมไปก็โห7-8
ได้ได้ ใช่ใช่
ปีก่อนแล้วพี่
อืมแต่ถ้าเกิดไปแบบมีอีเวนต์ก็จะดี
นานแล้ว เฮ้ย มันก็ต้องมี มันก็ต้องมี
<laughs> เออมันก็ต้องมี
แฟนมีตแฟนอะไรนะ
เออแฟนทรงแฟนซายก็ว่าไป
ติดต่อได้ นะฮะ
นะ
เต้นได้ร้องเพลงได้นะครับผมแล้วก็พูดเก่งนะครับ
ไม่ค่อยเก่ง
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้คือ part นี้
พาสุดท้าย
แล้วก็จบละ
จบละ
เราปิดที่ซีซั่น 1 ตรงนี้
ปิดโครงการนี้แล้วนะปิดโครงการตลกไปแล้วนะ
ปิดซีซั่น1ตรงนี้ ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาตลกละ
พอแล้วมันมากมายเกิน
ได้
จนทุกคนจะเห็นว่าเราเล่นตลกได้เกินไปละมัน
อืมเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นตลกไงจริงๆไม่ใช่
จริง จริงไม่ใช่
อืม
เฮ้ยจะแอคฟิลเตอร์มันก็ไม่ช่วยกูเลย
<laughs> ไม่ติดสักที
จึ๊ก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 อยู่เงี้ย
<laughs> กูเห็นมันยึกๆมานานแล้ว
นั่นแหละ
นะก็
โอเค
ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวต้องไปก่อนเดี๋ยวมีทำงานต่อนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
ถูก โอเค
บ๊ายบายนะทุกคนขอบคุณมากสำหรับ1 ล้านนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ไม่ได้ออกมาโอ้ย กะต่ำไปพี่เขาไม่เห็น
อ๋อต่ำไปมองไม่เห็น
ที่ไม่ได้ออกมาเพราะว่าทำงานอยู่หลังบ้านนะครับ
<laughs> ครับผมไม่มาทำหน้าบ้านวะ
คน มันร้อนเลยพี่แดดกำลังเข้าไง
อ๋อเหรอ แดดมันส่องใช่ปะ
แดดมันส่องเวลาทำหน้าบ้านแบบ รถผ่านไปผ่านมาคนก็เยอะ อายเขา <laughs> อายเขาเห็น
กูทำไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำแบบอากาศไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้จริงๆมันอั้นไม่ไหว
เอออายเขาโอเคทุกคน เดี๋ยวไว้
โอเค
เอาอากาศมาฝึกวิชานะฮะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ไม่ฝึกให้พวกเราเนี่ย
จริง
พูดไปเรื่อย
มันเก่งมากเลยนะ
เก่งเก่งเก่งโอเค
ได้ครับผมไว้เจอกันขอบคุณทุกคนมากครับผมไว้เจอกันนะครับ
เดี๋ยวเจอกันคร
บ๊ายบัายเจอกันครับ
บบ๊ายบายครับ เฮ้ยผมร่วง
เฮ้ยผมลงเฉย
อันนี้คือ ไป
Kiss me tonight ให้ใจ